เสียงคุยอยู่ไหน มีเสียงไหม คุยให้ฟังหน่อย คุยให้แม่ๆฟังหน่อยเร็วๆ ผมอารมณ์ดีครับ ตื่นมาทักทายกับพี่นก ที่บินมาลุมล้อม เล่นในคอกน้องนะโมนะคะนี่ เจ้าพี่นกก็ส่งเสียง ส่วนน้องนะโมก็ส่งเสียง อีเอ็กอีเอ็กนะคะ เหมือนนางจะสัมผัสกันได้นะคะนี่ จะถูกใจหรือไม่ถูกใจนะคะนี่ ดู <laughs> จะเล่นกับพี่นกหรือจะทะเลาะกันเนาะนี่ โอ้ มีเสียง มีเสียง ไปเล่นกับพี่นกไป ผุ่นเต็มเลย พี่นกเต็มเลยไป มาเล่นในคอกนะโมแต่เช้าเลยวันนี้ เจ้าพี่นกกระจิบนะคะนี่ ใส่ละ ตัวเล็กๆนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ปล่อยนะโมเลย ถ้าปล่อยนี่โหวิ่งเล่นแน่เลยค่ะนี่ พ่อจ๋ามาปล่อยหนูหน่อย หนูอยากไปวิ่งเล่นแล้ว มันเฮ็ดไปทั่วเลย หันหน้ามาพี้ หันหน้ามาทางนี้ เราต้องฝึกน้องผูกโซ่นะคะ เพราะว่าน้องโตแล้วนะคะนี่ เอาคุยให้ฟังหน่อย คุยให้ฟังหน่อย คุยให้ฟังหน่อย เร็วๆๆๆ เสียงคุยแบบไหน ช้างคุยแบบไหน อ้าว หนูอารมณ์ดีแบบไหน คุยหน่อย เร็วๆๆ พ่อจ๋าปล่อยหนูหน่อย จ้า ขึ้นมาอีกแล้ว พี่กา พี่นกกระจิบ โอ้ นะโมอยากวิ่ง เสียงคุย เสียงคุยฟังนี่ โอ้ย บ่อยากได้ยินเสียงคุยแหม อยากได้ยินเสียงนะโมคุยแต่เช้าเลย คุยฟังแน่ อันนี้เนี่ย แม่ก็ไม่สน ปล่อยลูกชายเล่นไปเลยนะคะ ดูเขาจ้องทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะคะ จ้องได้ยินว่ามีอะไรกินนะ กัน ดู ยืนรอ สุดหล่อเราจะขึ้นได้ไหม สุดหล่อเราไม่กล้า วันนี้ออกมาเล่นสูดอากาศบริสุทธิ์ยามเช้านะคะ เช็คโต๊ะก่อนนะโมวะ ทดสอบ ทดสอบก่อนนะครับ เอา หนึ่ง สอง สาม อึบ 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 อู้ เก่ง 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 มันเข่งโซ่เข่งบ่ได้ดอกเจ้า เจ้า บ่ขึ้นดอก เอานั่ง นั่ง นั่ง บ่ขึ้นก็นั่งโชว์ให้เบิ่งแหน่ นั่งกระโต๊ะ นั่งเก้าอี้เบิ่ง นั่งเก้าอี้ให้เบิ่งแหน่ โอ้ คุย อุ้ย <laughs> บ่เอา บ่เอา บ่ว่าซั่น พ่อ หนูไม่เอา หนูไม่เอา คุยคุยให้ฟังนี่ เป็นเป็นเป็นเลย คุยให้แม่แม่ฟังหน่อยแม่แม่ได้ยินเสียงคุย แล้วหนูได้ยินเสียงคุยหนูร่าเริง แม่ก็ดีใจเร็วๆคุยหน่อยคุยหน่อย ถูตัวถูตัว ดินเหนียวมันบ่บุบดอกบักหลาแห้ง นี่แห้งเน่น โอ้ยโยนหยา โยนหยาแต่พ่อใหญ่พูดอีก โอ้ย ถึงหน้าเจ้าของ
เอา
ยิงขอนหน่อยตำบ่ไปให้ลิน
ยัง
เอ๊ะยัง ขอเสียงนี่ เสียงละลอเอ๊ะเบิ่ง เอาออกเสียง เสียงตู่ปตะสั่งผู้ใดยัง ขอเสียงหน่อยครับ ตอนนี้เล่นไม่มีเสียงเลย หันหน้ามาใน action เท่ๆเบิ้ง อ่ะนั่งโชว์นั่งโชว์ให้ดูหน่อยนั่งโชว์ยังไง นั่งจะไหนนั่งจะไหนอุ้ย อันนี้เขาเอิ้นนอนตัวนี้แหม แม่โมก็สนุก สนุก คู่กันเลยวันนี้อ้าวอ้าวควักควักควัก แต่มากินดินเหนียวแต่เช้าแท้ แต่กินมานะแมวให้กินแล้วบ่กิน แม่โมสิดึงไปยังหลายแท้นั่น ดึงไปแล้วบ่กิน นะโมบอกว่าสนุกมากๆเลยครับ ออกมาเล่นนอกบ้าน เปลี่ยนบรรยากาศแต่เช้าเลย แม่ๆเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามมาด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า